ณที่ตลาดทุ่งนกกระจิบ
เออนี่พี่มารวยพี่ใช้ครีมอะไรอ่ะ
อ๋อครีมอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยแววมันซื้อมาให้จากกรุงเทพกระปุกอ่ะเป็นภาษาอังกฤษนะอ่านไม่ออก
อ๋อ มีคนที่ตลาดเขาบอกว่าอีมีแววอ่ะมันไปอยู่ในคณะวงดนตรีลูกทุ่งมีแววแก้วอีสานไม่ใช่หรอสงสัยอ่ะมันต้องเอาเงินเนี้ยมาให้แม่มาซื้อครีมแน่ๆเลย นู่นไงมานู่นแล้วว่าที่คุณนายประหลัดเห็นไม่ต้องทำงานให้เมื่อยเลยคุณลูก
ถ้าไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมาละกัน ใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม โอ๊ะ โอ๊ะเจ็บ โอ๊ะด้วย ของมือหน่อย
แตกทุกวัน
ขีดน้อยหน่าบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ใช้ยางที่มันมีคุณภาพยางรถ10 ล้อ18 ล้อน่ะใช้มาเลย
ครับคุณมาเกียบหน้าผมไปใช้ยางรถ10 ล้อดูนะครับ
ตั้ง10 ล้อก็ต้องรอ10 โมงพรุ่งนี้10 โมงน้อยหน่ามีผัวใหม่พอดีนะคิด
คุณแม่คุณลูกค่ะคุณครูที่โรงเรียนเขาบอกว่าให้คุณลูกไปแสดงละครเวทีไม่ใช่หรอคะเป็นยังไงบ้างคะ
ทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยทั้งหิวค่ะคุณครูให้หนูยืนท่านี้ทั้งวัน
ตายคุณลูกค่ะมันเป็นละครเกี่ยวกับอะไรล่ะคะ
ผู้หญิงที่ชื่อผีเสื้ออาศัยอยู่ในมหาสมุทรคุณแม่รู้ไหมคะว่าใคร
ผีเสื้อสมุทร
อุ้ยคุณแม่เก่งจังเลยหนูนี่เป็นนางเอกดีไหมคะ
ลูกฉันเป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ
30ในขณะที่มีแววซ้อมอยู่นั้นแม่ของเธอก็มาเห็น
ตั๊กแตนโยงโย
มีแววแม่บอกแกแล้วใช่ไหมว่าห้ามแกยุ่งกับการร้องเพลงทำไมแกไม่ฟังแม่ ว่า
แม่ มีแววขอโทษ มีแววต้องร้องเพลงจริงๆนะแม่ แม่มีแววขอโทษ
ต้องมาด้วยครับ ครั้งนี้ผมขอได้ไหมครับ
เป็นอะไรอะถึงมาขออะ
ผมขอให้มีแววร้องเพลงได้ไหมครับ
สองคนนี้นะ มีแววแกรักการร้องเพลงไหม
ลาค่ะแม่
เอาล่ะ ถ้าแกรักการร้องเพลงนะฉันไม่ห้ามแกก็ได้ เชิญแกทำตามฝันของแกได้เลย
ขอบคุณค่ะแม่
อ่ะลุกขึ้นลูก
มีแววครับ ผมมีอะไร
ไปกันเถอะลูก
ในงานวันนกกระจิบพ่าย
Ladies and gentlemen สวัสดีชาวบ้านทุ่งนกกระจิบทุกคนนะครับ และวินาทีต่อจากนี้ไป ขอทุกท่าน ตบมือต้อนรับมีแววแก้วอีสานครับ
สาวน้อยบ้านนาตะปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาตะปาบ้านทุ่งตุ้มใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับลมกับสายลมดีๆอยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลองอยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ ไว้แบบไทยๆชาวไร่ชาวนามาโปรดกันนาฉันจึงแน่ใจ มาค้างมากรูดผัดพริกกันเข้าไป เขาเป็นทางไงพ่อไปเที่ยว สาวน้อยบ้านนาตะปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนาสาวป่าบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
พวกเราม.6/1 ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ